โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ตอนที่ 2 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปูพื้นฐานนะครับ เรื่องของ Network นะครับ ที่มันจะสามารถไปต่อยอดในเรื่องต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ในงานสายโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าเป็น IT นะครับ หรือว่าอยากจะไปเป็นNetwork Engineer นะครับ ก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของตัวระบบเครือข่ายนะครับ โอเคครับ เรื่องที่ 2 ที่เราจะคุยกันนะครับ ในเรื่องของประเภทนะครับของระบบเครือข่ายนะครับ ระบบเครือข่ายนะครับ มีทั้งหมด 3 ประเภทนะครับ หลักๆนะครับ ก็เป็นประเภทแรกครับ เรียกว่า LAN นะครับ Local Area Network นะครับ ต่อมาครับ WAN ครับ Wide Area Network สุดท้ายนะจะเป็นเรื่องของ Metropolitan นะครับ Area Network นะครับ ก็ LAN WAN แล้วก็ MAN นะครับ 3 ประเภทนี้นะครับ อย่างแรกครับ LAN ครับ Local Area Network นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายที่ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกันนะครับ เช่น การเชื่อมต่อจากตึกในตึกเดียวกันนะครับ การเชื่อมต่อในมหาวิทยาลัยนะครับ การเชื่อมต่อในหน่วยงานต่างๆ โดยการเชื่อมต่อนั้นสามารถผ่าน Ethernet Fast Ethernet FDDI นะครับ หรือว่า Token Ring นะครับได้นะครับ ก็พูดง่ายครับ เหมือน อย่างวงแลนนะครับ เราก็จะพูดนึกถึง ตึกโรงพยาบาลนะครับ ก็อาจจะมีหลายๆวงแลนเชื่อมต่อกันนะครับ ต่อมา WAN ครับ WAN นี้ถ้ามองก็คือมองในภาพใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็คือการเชื่อมต่อแลนเข้าด้วยกันในกรณีที่ระยะทางในการเชื่อมต่อเนี่ยระหว่างแลนทั้งสองห่างกันมากนะครับ โดยการเชื่อมต่อนั้นสามารถทำด้วย ATM นะครับ DSL ISDN อื่นๆนะครับ หรือการเชื่อมต่อที่มีความเร็วในการเชื่อมต่อ ต่ำกว่าแบบสายแลนแน่นอนครับ พอ เครือข่ายกว้างขึ้นนะครับ มันก็จะต้องใช้เครือข่าย เรียกว่ามันก็จะมีความเร็วที่ต่ำลงนั่นเองนะครับ ก็คือตัว WAN เนี่ยก็จะเหมือนที่ผู้ให้บริการให้บริการเรานะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปกับที่อื่นนะครับ ก็อาจจะมีแบบ point to point ก็คือ เป็นแบบเช่าบริการ lease line นะครับเชื่อมต่อถึงกับอีกไซต์งานหนึ่งหรือว่าเชื่อมต่อกับอีกจังหวัดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ WAN ละ นะครับ ต่อมา MAN ครับ ก็เป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายนะครับ บนพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นเดียวกับ WAN นะครับ แต่เชื่อมต่อนั้นจะเป็นการเชื่อมต่อด้วยความเร็วสูง เช่นเดียวกับการต่อแบบ LAN นะครับ โอเค มาเจาะกันเลย เทคโนโลยีในการเชื่อมต่อเครือข่ายนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Ethernet นะครับ Fast Ethernet Gigabit Ethernet นี่ก็เป็นเรื่องของความเร็วนั่นแหละ แล้วก็ Wireless LAN นะครับ Ethernet คืออะไรนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อที่ใช้ในการเชื่อมต่อระบบ LAN ในปัจจุบันนะครับ โดยมีอัตราการรับส่งข้อมูลสูงถึง 10 จิก นะครับ 10 Gbps นะครับ ก็คือ 10 จิกนะครับ 10 Gigabit per sec นะครับ โดยนะครับเชื่อมต่อผ่านสาย UTP หรือสาย Fiber Optic นะครับ ต่อมาครับ รูปแบบการเชื่อมต่อแบบ Ethernet นะครับ ก็จะมี เวลาเราไปซื้อการ์ดแลนหรือว่าเราดูสเปคคอมนะครับ มันจะเขียนเลยนะครับ พวกนี้เราสามารถดูได้ตรงส่วนของ Network นะครับ มันก็จะเขียนว่า 10 base T นะครับ ก็คือระยะทางสูงสุดเนี่ยที่สามารถเชื่อมต่อได้ก็คือ 100 เมตร นะครับ แล้วก็ชนิดของสายที่เชื่อมต่อคือ UTP ก็คือสายแลนนะความเร็ว 10 เมกนะครับ 100 BS 100 base TX นั่นแหละครับ ก็คือเหมือนกันเลยครับ แต่ speed เพิ่มไป 100 เมกะบิต per sec นะครับ ส่วน 3 ครับ ก็คือ 100 base FX นะครับ FX ก็คือ Fiber Optic นั่นแหละครับ ก็คือ ถ้าเป็นแบบ Half Duplex นะครับ จะได้ระยะที่ 400 แต่ถ้าเป็นแบบ Full จะอยู่ที่ 2,000 เมตรนะครับ Fiber Optic นะครับ แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 100 เมกนะครับ แต่ว่าระยะทางก็จะเห็นว่าระยะทางเนี่ยสูงกว่าเดิมประมาณ ถ้าเป็นแบบ Half เนี่ยสูงกว่าเดิมประมาณ 4 เท่านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ Half ก็ประมาณ 20 เท่านะครับ แล้วก็เป็นแบบ 1,000 base SX นะครับ ก็ได้ 220 เมตรนะ เป็นแบบ Fiber Optic นะครับ ก็ MMF นะครับ ก็คือ Multi Mode นะครับ ได้ความเร็วถึง 1,000 เมกนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็น LX นะครับ ก็จะได้ระยะทางที่ไกลขึ้น แต่เป็นแบบ Single Mode นะครับ ก็คือ SMF นะครับ พวกนี้ก็เป็นลักษณะการใช้งานของสาย Fiber Optic นะครับ โอเค ตัวอย่างอุปกรณ์ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ของ Ethernet นะครับ ก็จะมีสายแลนนะครับ ที่เราคุ้นเคยกัน การ์ดแลนนะครับ แล้วก็ fiber optic นะครับ Wireless LAN นะครับ หรือว่ารูปแบบการเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายคอมพิวเตอร์ผ่านคลื่นวิทยุนะครับ โดยใช้คลื่นความถี่ที่จัดไว้ให้สำหรับระบบอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์แล้วก็การแพทย์นะครับ ก็ปัจจุบันจะมีคลื่นย่าน 2.4 นะครับ แล้วก็ย่าน 5 นะหรือเป็น 5 กิกะบิต กิกะเฮิรตซ์นะครับ โอเค มาตรฐาน wireless ครับ ในประเทศไทยก็จริงๆมีอยู่เยอะแต่ว่ายกตัวอย่างเป็นคร่าวๆแบบนี้แล้วกัน IEEE ครับ 802.11b นะครับ bandwidth อยู่ประมาณ 11 เมกระยะทางอยู่ที่โล่งมา 100 เมตร แล้วก็ IEEE 802.11g นะครับ bandwidth อยู่ที่ 54 เมกะบิต per sec นะครับ ระยะทางในที่โล่งอยู่ประมาณ 50 เมตรนะครับ ก็จะสังเกตง่ายๆครับว่าถ้ายิ่ง bandwidth เนี่ยมันมี bandwidth ที่กว้างขึ้นนะครับ ระยะทางก็จะได้น้อยลงนะครับ หรือว่ามันก็จะทะลุทะลวงได้น้อยลงนั่นแหละนะครับ วิธีการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อแบบ ad hoc นะครับ หรือการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ 2 ตัวขึ้นไป โดยไม่จำเป็นต้องใช้ access point นะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเมื่อก่อนนะครับ เรามีเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับที่เราต้องการคุยกันแล้วเราไม่มีตัว access point เราสามารถที่จะทำ network นะครับย่อมๆ โดยใช้โน้ตบุ๊กเนี่ย ตั้ง Wi-Fi แล้วก็เชื่อมกันในเครือข่ายเดียวกันได้ โดยไม่ต้องมีตัว access point นะครับ เพื่อให้มันสามารถคุยกันได้เนาะไว้ใช้สำหรับเวลาเราจะเล่นเกมออนไลน์เกมออฟไลน์ที่เล่นในเครือข่ายเดียวกันนะครับได้นะครับ การเชื่อมต่ออีกต่อแบบหนึ่งครับ เรียกว่าการเชื่อมต่อแบบที่เป็นโครงสร้างหรือการติดต่อสื่อสารโดยมีสถานีกลางหรือว่ามี access point ในการเป็นจุดศูนย์กลางนั่นแหละ อันนี้ก็จะมีความเสถียรมากกว่านะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าสู่เครือข่ายภายนอกได้ผ่าน access point นะก็คือต่ออินเทอร์เน็ต เหมือนปัจจุบันเนี้ย ตัวของโมเดลเนี้ยจะถูกใช้เยอะมากๆเลย ก็คือเรามี Wi-Fi ที่บ้านแล้วอินเทอร์เน็ตก็เข้าไปที่ตัวปล่อย Wi-Fi แล้วตัวเราก็เกาะตัว Wi-Fi อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงนะครับ ตัวของ แบบการเชื่อมต่อเครือข่ายในรูปแบบต่างๆนะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อ Access Point นะครับใน EP นี้ก็ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้านะครับ ในเรื่องของรูปแบบระบบเครือข่ายต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ